สวดมนต์เท่ากันเมื่อไหร่น้ำมนต์สามเมื่อกันเท่ากันเท่าไหร่มันจะเฮงด้วยตนเอง มันจะเฮงด้วยตนเองสังเกตไหมใครมาหาผมผมเอาหญิงชายมาด้วยกัน มาคนเดียวผมไม่คุยด้วย ไม่ต้องมาคู่ เพราะว่าถ้าเกิดมาถ้ามาเดี่ยวเมื่อไหร่ ความสัมพันธ์ไม่เท่ากัน น้ำลมไม่สัมพันธ์กันหยินหยางไม่สัมพันธ์กัน เฮงไม่ได้ ไม่มีทาง คนเก่งทุกคนเฮงไม่ได้ ดูภาพนี้บันไดเหล่านี้เนี่ยเมื่อทำไปแล้วเนี่ย มันจะแทงตัวเองเมื่อแทงตัวเองแล้วเนี่ย มันมีแต่รายจ่าย ถ้าเกิดตรงนี้ตัดตรงๆดูนะฮะภาพนี้นะตัดมาแล้วมาตรงนี้อ้อมมานี่ แล้วทำบันไดตรงนี้ลงมานะครับ มันจะเกิดความสมดุลระหว่างเรากับพื้นที่เป็นพลังของมันเห็นไหมครับนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดขยายใหญ่แล้วรถเข็นเข็นได้
เมื่อกี้บอกว่าตัดตรงอ่ะ ตัดตรงคือให้เป็นพื้นราบลงไปหรือว่าให้เป็น
ไม่พื้นราบพื้นราบพื้นราบปลอดโปร่งพื้นราบแล้วก็บันไดเริ่มจากตรงนี้ไป นะครับ
ช่างกุ้งมองออกไหม
มองออกครับ
แล้วช่างกุ้งก็มาทำเลย
อันนี้อาจจะหายไปก็ไม่เป็นไร
รอยืดเยื้อ
ถูกไหมฮะขอให้บันไดขึ้น
นี้ไม่ได้ใครรู้ก็ทำวิ่งมาทำตาม
นะครับ เอาแหละทีนี้ห้องน้ำคน
ให้อภิวัฒน์มากำกับเลย
ห้องคนโตก็คือวิ่งทางนี้ถูกไหมฮะแล้วขึ้นทางนี้ถูกไหมฮะเข้าทางนี้ถูกไหมฮะรถเข็นเข็นได้ถูกต้องไหมฮะ
เข้าได้
โอเคพอเลยไม่ต้องสร้าง
ห้องน้ำ
ไม่ต้องสร้างเยี่ยม
ดังนั้นเราก็ขยายทางนี้หน่อยแล้วก็
ขยายทางออก
เอาเหล็กออก
จริง ๆ แล้วผมเรียนผมขอความรู้นิดนึง
ค่ะ
เหตุใดถึงต้องมี
เท้ากลาง
มีช่องกลาง
เพื่อให้
เพราะว่าเพราะสตังค์เหลือ
เงินเยอะ
ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องมี
นอน
เอาออกเลย
นะ
ช่องกลางเอาออก
จำปีต้องตัด
ไม่ตัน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 
คือเอา
เดี๋ยวต้นไม้ห้ามยุ่ง
เอาราวออก
เอาราวออก
ราวกลางออกแค่นั้นเอง
ต้นไม้ห้ามยุ่งอาจารย์ครับ
ราวกลางออกมันจะกว้างแล้ว
นะครับ
ราวกลางออก
ลื่นนะคะก็เลยทำ
ไม่ใช่เอาฝาผนังข้างนี้ก็ได้ถ้านั้น
ทานก็ติดข้างเลย
ติดฝาผนังเลย ติดฝาผนังเลย
เข็นก็เข็นได้นะครับ
แล้วเข็นเอาอันนี้ออกกระจกอย่างเดียว
ค่ะหลวงพ่อ
ผมจด
ก็กว้างเลย
ใช่
ออกไว้ข้าง
จดนะจ้าเดี๋ยวลืมนะจ้าออกไว้ข้างข้างกำแพง
เน้นไผ่เลยครับ
อยู่ข้างหน้า
เน้นไผ่อยู่โน่น
เรื่องไทยมันไม่ค่อยที่จะมา
เน้นไผ่เถอะ
เน้นไผ่มานี้เน้นไผ่
อาจารย์มันจะ
ใจเย็นเดี๋ยวผมจัดการต่อให้ผมวางใหม่เลย
ล้นอะไร
เดี๋ยวผมวางให้ เดี๋ยวผมเอาแบบ
เขาท้อแล้ว
ไม่เน้นไผ่ไม่ท้อฮะ เน้นไผ่ครับ ตรงเนี้ย
ทำอะไร
คุยแล้วก็คือผมจะตัดตรงนี้ตรง แล้วทำบันไดนะครับ เดี๋ยวยังไงเน้นไผ่ช่วยดูด้วย แล้วก็อันนี้ออกไว้
ออกไว้ข้าง
ไปไว้ข้าง
เราเป็นตัวเกาะผนังไปเลย
นะครับพี่โอเคนะครับตรงนี้จบเรื่องห้องน้ำจบนะครับผมขอเชิญท่านนู้นเลยครับ
แล้วใครรับผิดชอบที่เขาบอกหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเสร็จ
ได้ ได้ครับ
เลยทำอะไรเงียบเลย
เดี๋ยว
อ๋ออันนี้เดี๋ยวทำไมเนี่ยคน จับที่ก็หา
มาดูด้วย
ยังไงเขียนเลย
ไม่เอาอัดเทปไว้บอกให้เขาอัดเทปไว้
ตัดตรงนี้ผมก็ไม่ว่าอะไร
รบกวนคุณจัง
โอเคไหมครับเพราะว่าตอนเข็นได้จับนี้ได้ มันเข็นจับนี้ได้นะครับไม่ซีเรียสอะไรนะฮะเกะกะมาก อันนี้ตรงเนี้ย
ล็อกข้างทั้งหมด